เคยสงสัยกันไหมครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวเนี่ยจะเป็นทั้งผีปู่ย่าที่คอยดูแลคนในชุมชน
ค่ะ
แต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นพญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ คุมแม่น้ำโขงทั้งสายได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเจ้าต่งที่แถบบึงกาฬลาวกันครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้คือถ้ามองผิวเผินอาจจะดูเหมือนเป็นนิทานนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนมาก
ซับซ้อนยังไงครับ
คือเราต้องมองภูมิทัศน์ความเชื่อทั้งหมดเลยค่ะ ว่าตำนานนี้มันไม่ใช่แค่นิทาน แต่เป็นเหมือนโครงสร้างที่จัดระเบียบความสัมพันธ์ ระหว่างคน ธรรมชาติ แล้วก็อำนาจเหนือธรรมชาติในพื้นที่ที่เรียกว่า พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ข้ามพรมแดน
พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ข้ามพรมแดน งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยดีกว่านะครับ ที่ปากแม่น้ำกระดิ่ง หรือที่เขาเรียกกันว่าศพเช
ค่ะ จุดที่แม่น้ำโขงกับแม่น้ำกระดิ่งมาเจอกันพอดี
ใช่ครับ เขาเชื่อกันว่าตรงนี้แหละคือประตูเชื่อมโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล แล้วก็เป็นเหมือนเส้นทางจาริกของเหล่านาคาไปพระธาตุพนมด้วย
และตรงนี้เองค่ะที่สถานะของเจ้าโต่งน่าสนใจมาก คือในมิติแรกท่านเป็นผีบรรพบุรุษ
ครับ ผีบรรพบุรุษ
ตามคติความเชื่อดั้งเดิมเลยของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยย้อ แต่ที่มันพิเศษขึ้นไปอีกคือ ท่านถูกยกระดับให้เป็นพญานาค ผู้ควบคุมสายน้ำและฝนฟ้า เป็นการผสานความเชื่อที่น่าสนใจมากค่ะ
โอ้โห เหมือนเป็นการโปรโมทเลยนะครับ จากวิญญาณบรรพบุรุษธรรมดาธรรมดากลายเป็นเทวนาคราช แล้วความเชื่อพวกนี้มันแสดงออกมาในชีวิตประจำวันของผู้คนยังไงบ้างครับ
ชัดเจนมากค่ะ ผ่านพิธีกรรมเลย จะมีพิธีบวงสรวงใหญ่อยู่ สาม วาระ คือเดือน สาม เดือน หก แล้วก็เดือน สิบเอ็ด ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับปฏิทินเกษตรกรรมเป๊ะ
อ๋อ ตั้งแต่ขอบคุณหลังเก็บเกี่ยวไปจนถึงขอฝนเลย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีนางเทียมหรือร่างทรง เป็นเหมือนสื่อกลาง
เดี๋ยวนะครับ นางเทียม ในข้อมูลมีพูดถึงใบพลูทาปูนสีชมพูด้วยนี่มันคืออะไรครับ เหมือนเป็นอุปกรณ์พิเศษเหรอ
อารมณ์เหมือนเป็นเครื่องมือเสี่ยงทายเลยค่ะ เวลาใครเจ็บป่วยหนักๆ เขาก็จะใช้ใบพลูเนี่ยแหละค่ะ เสี่ยงทาย
เสียงไทยยังไงครับ
ถ้านางเทียมวางแล้วใบพลูตั้งขึ้นได้ ก็แปลว่าอาการจะดีขึ้น แต่ถ้าใบพลูล้มลงก็อาจจะหมายถึงตรงกันข้ามค่ะ มันคือการทำให้เรื่องชีวิตความตายที่จับต้องไม่ได้ กลายเป็นสิ่งที่พอจะเข้าใจได้สำหรับชาวบ้าน
โห สุดยอดเลย แล้วที่ผมทึ่งอีกอย่างคือ การที่ตำนานนี้ไปผูกกับพุทธศาสนาได้แบบเนียนมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ และประเด็นนั้นก็สำคัญมาก คือเจ้าต่งและบริวารเนี่ยถูกจักว่าเป็นนาคฝ่ายสัมมาทิฏฐิ คือเป็นนาคฝ่ายดีที่ยึดมั่นในศีลธรรม
อือหือ
ช่วงเข้าพรรษาก็จะมีการจำศีลภาวนาเหมือนคนเลยค่ะ แล้วเป้าหมายสูงสุดของนาคในตำนานนี้ก็คือ การตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต
แปลว่าเป็นการยอมรับว่าพุทธปัญญาอยู่เหนืออิทธิฤทธิ์ใด ๆ ทั้งหมด
ถูกต้องเลยค่ะ
ฟังดูเป็นความเชื่อที่เก่าแก่มากนะครับ แต่ที่น่าทึ่งคือมันยังอยู่ แล้วทุกวันนี้มันทำหน้าที่อะไรครับ ในโลกปัจจุบัน
ทุกวันนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นการทูตวัฒนธรรมเลยค่ะ
การทูตวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ คือใช้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างจังหวัดบึงกาฬของไทยกับแขวงบริคำไซของลาว อย่างงานรำบวงสรวงนี่มีนางรำเป็นพันๆคนเลยนะคะ แล้วก็จะมีการเชิญคณะผู้แทนจากฝั่งลาวมาร่วมด้วย ตอกย้ำความเป็นเครือญาติทางวัฒนธรรมสองฝั่งโขง
สุดยอดเลย จากผีบรรพบุรุษสู่การทูตระหว่างประเทศ ผมเห็นเกร็ดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เรื่องนาคให้หนาม ที่คำทำนายมันจะกลับกัน ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ เรื่องนั้นสะท้อนภูมิปัญญาชาวบ้านได้ดีมากค่ะ คือคำทำนายผ่านร่างทรง ถ้าบอกว่าปีนี้นาคมาหนึ่งตัว จะแปลว่าน้ำถ่าอุดมสมบูรณ์มาก
หนึ่งตัวคือน้ำเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าบอกว่ามาเจ็ดตัว
เจ็ดตัวก็น่าจะยิ่งเยอะขึ้นไปอีกสิครับ
กลับกันเลยค่ะ กลายเป็นว่าปีนั้นจะแห้งแล้งที่สุด
อ้าว ทำไมล่ะครับ งงเลย
เพราะชาวบ้านเขาตีความว่าถ้านาคมาเยอะเกินไป จะเกี่ยงกันทำงานค่ะ ไม่มีใครยอมปล่อยน้ำลงมา เลยกลายเป็นปีที่แล้งแทน เป็นกุศโลบายสอนเรื่องความร่วมมือได้แบบแยบยลมาก
อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วครับ ถ้างั้นก็สรุปได้เลยว่า ตำนานเจ้าโต่งนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าโบราณ แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีลมหายใจจริง
ใช่ค่ะ ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนข้ามพรมแดนมาจนถึงทุกวันนี้
ๆ อืม
และนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายนะคะว่า ในยุคที่พื้นที่ตรงนั้นกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีสะพานมิตรภาพแห่งที่ ห้า มีแลนด์มาร์คริมโขง ความท้าทายข้างหน้าก็คือ ชุมชนจะรักษาสมดุลระหว่างการเปลี่ยนความเชื่อให้กลายเป็นสินค้าทางการท่องเที่ยว กับการรักษาแก่นแท้ทางจิตวิญญาณดั้งเดิมไว้ได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ